สวัสดีครับพี่น้องผมยุทธบีบอยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเป็นทาสหมู1วันนะครับ ดูสิครับว่าหมูนั้นจะใช้ผมนั้นให้ทำอะไรบ้างครับในวันนี้ ภารกิจวันนี้ของผมคือเป็นทาสของหมู1วันนะครับผม สวัสดีครับลูกหมู วันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้เลยครับ มีอะไรให้ผมรับใช้เลยครับ ฮะ ล้างขี้เหรอครับ อ๋อล้างขี้ในคอกด้วย แล้วอะไรอีก หาอาหารให้กินด้วยเหรอ อ๋อ อาหารหมดแล้ว โอเคโอเคโอเค โอเคนะครับ ผมก็ได้รับการสั่งจากหมูไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดขี้หมูกันนะครับ พี่น้อง พอเราทำความสะอาดขี้หมูเสร็จแล้วเราก็จะไปหาอาหารหมูนั้นนั่นก็คือต้นกล้วยนะครับ เราจะไปตัดต้นกล้วยให้หมูได้รับประทานใน วันนี้นะครับผมจนวันนี้ ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดคอกหมูนั้นให้สะอาดแล้วนะครับ ตามคำสั่งของหมูในวันนี้ครับผม ภารกิจต่อไปของเราตอนนี้คือต้องไปตัดต้นกล้วยครับ ต้องไปตัดต้นกล้วยเพื่อที่จะมาให้อาหารหมูในเย็นวันนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่หมูนะครับ แม่หมูที่มีลูกแล้วนะครับ และลูกๆก็ซนมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ หนีเที่ยวตลอดเวลาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดต้นกล้วยกันที่หนอง
Am I ready for what?
เนี่ยแหละ ตัดที่นี่แหละ และแล้วเราก็ได้ตัดต้นกล้วยกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราขนรถกระบะของเรามาเลยนะครับ เจ้านิสสันเบสอีดิชั่นนะครับพี่น้อง ส่วนภารกิจที่ 3 ของเราวันนี้คือเราจะซอยต้นกล้วยนี้ครับ เราจะซอยต้นกล้วยนี้ ให้ละเอียดนะครับ เพื่อ ที่หมูนั้นจะสามารถรับประทานได้ง่ายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาซอย ต้นกล้วยให้ละเอียดกันนะครับ เพื่อเราจะให้เป็นอาหารหมูในเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปซอยกันเลย ส่วนวิธีการซอยกล้วยของเรานั้นเราจะไม่ใช้มือนะครับ เราจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับ คือเครื่องสับกล้วยนะครับพี่น้อง เราจะใช้เครื่องในการที่จะซอย ต้นกล้วยนั้นให้ละเอียดนะครับ เพื่อที่หมูนั้นจะสามารถรับประทาน ได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเจ้าเครื่อง ตัวนี้กันเลยนะครับ พี่น้อง นี่คือความละเอียดของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ เราสามารถปักได้นะครับ เราจะเอาแบบหยาบๆก็ได้นะครับ แบบว่าไม่ต้องละเอียดมากขนาดนี้ เราก็สามารถปักได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบ สไตล์ไหนนะครับ พี่น้อง และแล้วเราก็ได้ให้อาหารหมูตามคำสั่งของหมูเรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจในวันนี้ หมูหมูก็ดีใจกันใหญ่เลยนะครับ เมื่อเราทำตามคำสั่งของ เขาให้กระทำในวันนี้เราก็ได้กระทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จจากการให้อาหารหมูเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวภารกิจที่4ของเรานั้นก็คือต้องไปร้านรถนะครับเนื่องจากว่าเราขนต้นกล้วยมานะครับจะมี น้ำยาของกล้วยนะครับที่จะไปติดรถนะครับเราต้องไปทำความสะอาดรถของเราด้วยนะครับไม่อย่างนั้นรถของเรานั้นจะเป็นคราบน้ำยาของต้นกล้วยนะครับแล้วก็ร้านออกได้ยากมากๆครับเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจที่4คือไปร้านรถของเรานะครับและแล้วภารกิจของเราก็ได้กระทำเสร็จแล้วนะครับตามคำสั่งของหมูในวันนี้นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อพี่น้องนั้นจะไม่พลาดในโอกาสหน้าที่ผมนั้นจะทำคลิปลงใหม่นะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย